โอเคนะครับ ในเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยนะครับ สี่ครั้งเนี่ยแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับ ว่าไปแล้วเนี่ยไม่มาก เป็นเพราะว่าอาจารย์ได้จัดทำหลักสูตร ที่มีเอกสารเนี่ยเตรียมให้นักศึกษาเนี่ยพร้อมหมดแล้ว รวมไปถึงโปรแกรมด้วย โปรแกรมนี้นักศึกษาเก็บไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไป Copy ลงไปเครื่องคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องก็ได้ เก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เก็บไว้ไหนได้หมด นะครับ เก็บไว้ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ตลอดกาล นะครับ ก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา นะครับ ถึงแม้ว่านักศึกษาเนี่ย ไปมีลูกค้านะครับที่จะจัดทำดวงพิชัยสงครามมานักศึกษาเนี่ยนักศึกษาก็ใช้โปรแกรมที่ได้รับไปเนี่ยครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ เนื้อหา เสียงไม่ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ <laughs> อาจารย์รู้สึกว่า เป็นหวัดอยู่สองสามวันแล้ว <coughs> อ่ะนะครับ ก็จะขอเริ่ม ที่เรื่องของ เดี๋ยวนะ PowerPoint นะครับ นะครับเพื่อความสะดวกอาจารย์ก็ จัดทำไว้ นะครับ จะได้เร็วนะครับโอเคนะครับ ก็เป็นภาพ ของแผ่นดวงพิชัยสงครามที่เสร็จแล้วนะครับอันนี้ของลูกค้า นะครับก็มาให้นักศึกษาเห็นว่า เรียนไปแล้วเราสามารถทำแผ่นดวงพิชัยสงครามลักษณะเนี้ยได้อันนี้จานมือ นะครับ ใช้แผ่นทองหรือแผ่นทองเหลืองนี่แหละครับ นะครับจานมือ นะครับ แผ่นทองเหลืองนี่ขนาด เอ สาม คือนักศึกษาจะใช้ เอ สาม หรือ เอ สี่ ก็ได้ นะครับ แต่ เอ สี่ เนี่ยช่องแต่ละช่องเนี่ยจะเล็ก เพราะว่าขนาดมันเล็ก ฉะนั้นมันจะทำให้จานยาก นะครับถ้าจานมือเนี่ยใช้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเป็น เอ สาม เนี่ยจะจานได้ง่ายขึ้น นะครับ นักศึกษาเรียนไปแล้วเนี่ยอาจารย์จะ มีวิธีการจานมือลงแผ่นเนี่ยนะครับ ให้กับนักศึกษานะครับ แล้วก็จะมีวิธีการลงแผ่นดวงพิชัยสงครามเนี่ย นะครับลงในคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วเอาไปกัดขึ้นลายแล้วก็เอามาปลุกเสก นะครับก็จะแนะนำให้สองวิธีแล้วก็แผ่นภาพดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะจัดส่งตามไปให้ นะครับ นักศึกษาควรจะทำให้ได้นะครับอย่างน้อยของนักศึกษาเองเนี่ยหนึ่งแผ่น มีไว้เพื่อบูชา นะครับ เป็นทั้งมหาอุด แล้วก็มหาลาภ นะครับ แล้วก็นักศึกษาเรียนไปแล้วแต่ละครั้ง ก็จะมีมีตัวอย่างในการ จัดทำการคำนวณต่างๆเนี่ยนะครับ นักศึกษาก็ควรจะทำแบบฝึกหัด เช่นว่าเรียนไปแต่ละครั้งแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีแบบฝึกหัดในเชิงของการคำนวณเนี่ย นักศึกษาก็ ควรจะคำนวณดวงตัวเองด้วยมือ คำนวณมือ แล้วไป เปรียบเทียบนะครับไปตรวจคำตอบ ในโปรแกรม ถ้าตรงกับโปรแกรม ก็แปลว่านักศึกษาเข้าใจในบทเรียน นะครับ อาจารย์เองเนี่ยก็หวัง ที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้รับความรู้ไปอย่างเต็มที่ เท่าที่อาจารย์มีความรู้นะครับ จะมากน้อยแค่ไหนก็ลองติดตามไปแล้วกันนะครับ อ่ะตามนี้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างแล้วอาจารย์ก็จะให้นักศึกษาดูในโปรแกรมไปด้วย แล้วโปรแกรมเองนี่ก็ นักศึกษาดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับอย่าลืม ดูประวัติอาจารย์สิทธาสักนิดหนึ่ง นะครับ อาจารย์สิทธาในในขณะที่ ทำงานอยู่นะครับ ถอยหลังไปยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย อาจารย์สิทธาเนี่ยก็รับราชการที่กระทรวงอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็ไปเรียน นะครับที่สมาคมโหรแห่งประเทศไทยที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นะครับ วันหยุดเนี่ยเสาร์อาทิตย์ไปเรียนตลอด นะครับ แล้วก็เรียนทุกวิชา ที่นักศึกษาเห็นในนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองและบางวิชา ที่อาจารย์ชอบเนี่ยนะครับหรือเข้าใจยากอาจารย์เองจะเรียนวนซ้ำอยู่อย่างนั้นจนจนเข้าใจ นะครับฉะนั้นเนี่ย รวมๆแล้วที่เรียนไปเนี่ย ก็หลายปีอยู่นะ นับได้น่าจะประมาณสักเจ็ดปีเรียนวิชาพวกนี้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาส ไปสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยนะครับทั้งที่ วัดราชนัดดาแล้วก็ ทางป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณสักสิบปีได้ นะครับ แล้วตอนเนี้ย พออายุมากแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุ ปีนี้หกสิบหก นะครับก็ก็ไม่อยากเดินทางแล้วก็เลยถอนตัวจากสมาคมมาก็เลยมาเปิดสอนออนไลน์อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแนะนำให้รู้จักกับ ท่านอาจารย์นะครับที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์สิทธาเนี่ยแหละ นะครับต้นแบบต้นฉบับ ในวิชาที่นักศึกษากำลังจะเรียนเนี่ยนะครับ ท่านแรกนะครับทางซ้ายมือเนี่ย อาจารย์สมพงษ์ปิยลภา นะครับ อันนี้ท่านเสียชีวิตไปสิบกว่าปีแล้วแหละ นะครับ อาจารย์ก็เรียนวิชากับ ท่านอาจารย์สมพงษ์ปิยลภาเนี่ย สามวิชา นะครับ รวมถึงวิชาคัมภีร์สุริยญาติและดวงพิชัยสงครามด้วย นะครับ ท่านที่สองนะครับอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม ต้องเรียกว่าท่านเป็นปรมาจารย์ นะครับโหราศาสตร์ภาคคำนวณเลยแหละ นะครับ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ประยุกต์คัมภีร์ สุริยญาติเนี่ยนะครับ จากตำราเดิมของอาจารย์สมพงษ์ปิยลภา นะครับ แล้วก็ ของอาจารย์ ทองเจืออ่างแก้ว อย่างเงี้ยนะครับอาจารย์สิทธาก็ไปร่ำเรียนกับท่านมา ขณะนี้ทั้งสองท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ พระอาจารย์ธีรพรเนี่ยที่วัด บางกลางนะครับ ปัจจุบันท่านก็อาพาธอยู่นะครับ อาจารย์สิทธาก็ได้ไปเรียน การคำนวณและจัดทำโปรแกรม นะครับ กับท่านมานะครับก็ทั้งสามท่านหลักๆที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่นักศึกษากำลังเรียน นะครับ ก็ถือว่านักศึกษาก็จะได้มีโอกาสนะครับได้รับการถ่ายทอดไปอีกต่อหนึ่ง นะครับอาจารย์ก็หวังว่านักศึกษามีความรู้หรือรับการถ่ายทอดไปแล้วเนี่ย อาจารย์สิทธาถือว่าจะเป็นมรดก กับวงการโหราศาสตร์เลยนะครับเพราะวิชาที่นักศึกษา กำลังเรียนอยู่เนี่ยเป็นวิชาที่หาเรียนได้ยาก แทบจะไม่มีคนสอนหาคนสอนได้น้อยมาก นะครับ ก็ต้องเรียกว่า ก็ยากพอตัว นะครับ ตามความเห็นของอาจารย์สิทธาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิชาที่ยากที่สุดของโหราศาสตร์แล้วแหละ นะครับถือว่าเป็นโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรม นะครับวิชานี้จะ บูรณาการ วิชา เช่นไสยศาสตร์พุทธศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็ จะต้องใช้ทุกวิชาตามที่ว่าเนี่ยนะครับ ผสมผสานนะครับ ออกมาเป็นแผ่นยันดวงพิชัยสงครามนะครับซึ่งมีอานุภาพสูงมาก นะครับพุทธคุณนี่สูงมาก นะครับใครได้มีไว้บูชาแล้วจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า นะครับ มีเรื่องเล่าเรื่องของอาจารย์สิทธานะครับแต่เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลา โอเคนะครับ ภาพทางซ้ายเนี่ยนะครับเป็นแผ่นดวงพิชัยสงคราม ต้นฉบับโดยอาจารย์สมภพปิยลภา นะครับภาพทางขวาเนี่ยเป็น วุฒิบัตร ของอาจารย์สิทธาเองนะครับ เซ็นโดยอาจารย์สมภพปิยลภานี่แหละ นะครับ เมื่อกันยายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วิชานี้นะครับ วุฒิบัตรนะครับ ของสมาคมโหรแห่งประเทศไทยนะครับ เรียนไว้ เมื่อพฤษภาคมเรียนก่อนหน้านี้แหละนะครับได้รับวุฒิบัตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับวิชาอักขระเลขยันต์ นะครับ แล้วก็เรียนกับ อาจารย์หลายอาจารย์นะครับหลายสำนักเกี่ยวกับเรื่องอักขระเลขยันต์นะครับรวมไปถึงที่มีหลักฐานอีกฉบับหนึ่งคือ ก็ผ่านการอบรมจาก มหาวิทยาลัยศิลปากร นะครับ คณะโบราณคดีนะครับในวิชาเกี่ยวข้องกับการอ่านและเขียนอักขระขอมไทย นะครับ ได้รับวุฒิบัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็พอจะเป็นหลักฐานให้นักศึกษามั่นใจได้ว่าเรียนไปแล้วจะได้ ได้รับความรู้ไปอย่างถูกต้อง อย่างครบถ้วน ว่าอย่างนั้นละกันนะครับ นะครับ เป็น ภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นเป็นหนังสือ นะครับ ซึ่งถ้านักศึกษาสามารถหาซื้อมาเก็บไว้ได้เนี่ย เป็นหนังสือที่ต้องเรียกว่าดีมาก นะครับ อาจารย์วรพลไม้สนนะครับหรือพลังวัดเนี่ยนักศึกษาก็ ก็คงรู้จักท่านดีอยู่นะครับท่านก็ มีผลงานทางด้าน การคำนวณ ตามคัมภีร์เหล่านี้นะครับและท่านก็ได้ศึกษาประวัติ นะครับตั้งแต่โบราณมาเลยของ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็มีอยู่หนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ภาพที่เห็นตามสไลด์เนี่ยนะครับก็เป็นภาพจากในเล่มของตำราเล่มนี้แหละครับ นะครับ เช่นภาพทางขวาเนี่ยนะครับ เป็นภาพดวงพิชัยสงคราม ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ให้นักศึกษาดูรูปแบบดูหน้าตาไว้ว่าเป็นแบบนี้นะครับ